A B Z D E F G
KruMam Kids'
มาร้องเพลงด้วยกันนะคะ Twilight กับเด็กๆร้องเพลงด้วยกัน A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my A B C. Next time won't you sing with me? ร้องด้วยกันนะคะเด็กๆ เก่งจังเลย โยกหัวไปมาด้วยนะคะ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my A B C. Next time won't you sing with me? Yeah! เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ร้องเพลง โยกหัวไปมาซ้ายขวา แล้วปรบมือไปด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe พวกเรานะ ใช่ใช่ติดตามเราด้วยนะ กด subscribe ให้เราด้วยนะ แล้วพบกันใหม่จ้า
สอบถามขอคำปรึกษาเพิ่มเติมกับครูแหม่ม ตลอดจนสินค้าและบริการ มีรายละเอียดที่ใต้ล่างของคลิปนี้ใน YouTube และ Facebook นะคะ ครูแหม่มโชติรักษ์นักกระตุ้นพัฒนาการเด็กที่ปรึกษาครอบครัว ให้คำปรึกษาทั้งทางไกลและต่างประเทศค่ะ
Okay, okay, okay.